อยู่ถนนข้าวสารมานาน ประกอบอาชีพนี้มานาน
ครับ
ลุงภูมิใจไหมกับอาชีพนี้
ผมก็ภูมิใจผมมากผมก็รักเขามากนะถึงจะเป็นลูกหลานก็จริงแต่ผมถ่ายทอดมาจากมรดกจาก คุณย่าตายายเรา
ครับ
ผมก็รัก ยึดอาชีพนี้เป็นว่าเป็นหลักในดวงใจว่าเขามีความสามารถดึงดูดต่างชาติเขาชอบได้
ค่ะ
อืม
แล้วดึงดูดให้นักวัฒนธรรมไทยเราชอบได้
ครับ
แล้วดึงดูดต่างๆให้เพราะว่ามันแปลกแนวและไม่เหมือนใครแล้วมีหนึ่งคนเดียวในข้าวสาร
ค่ะ อืม
ใครมาข้าวสารไม่ได้ผ่านสามล้อหรือไม่ได้ถ่ายคู่สามล้อคันนี้ก็มาไม่ถึงข้าวสาร
ค่ะ ค่ะ
พูดว่าอย่างนั้นเราฉายา
เออ เป็นเอกลักษณ์ประจำข้าวสารเลยทีเดียว
เป็นเอกลักษณ์ประจำข้าวสารครับ
แล้วทีนี้คุณลุงอยู่ที่นี่มา10
งาน
ปีหรือยังข้าวสาร
10 ปีแล้วครับ
คุณลุงภูมิใจอะไรในที่นี่บ้าง มีอะไรที่คุณลุงแบบประทับใจบ้าง
ก็มีประทับใจกับในเรื่องการงานเรื่องการต้อนรับการท่องเที่ยว
ค่ะ
ครับ
ผมภูมิใจได้สัมผัสกับการท่องเที่ยวทุกประเทศ
อืม
ได้รู้จักผมก็ภูมิใจมากได้ลงหนังสือ
ครับ
magazine จากฝรั่ง
อืม
ลงหนังสือเมืองไทยมั่งถ่ายหรือว่าถ่ายออกทีวีไปแคนาดาเขาเห็นรัสเซียอย่างเงี้ยเขาจะมีรูปผมไปในทีวีออกข่าวเหมือนว่าสารคดีเขาถ่ายทอดไปให้บ้านเขาดูครับ
อืม ครับ
คือคุณลุงออกไปทั่วประเทศทั่วโลกเลย
เขาใจ ทั่ว บางทีผมจำเขาไม่ได้เขามาเขาบอก you number me หรือ
นี่ไงนี่ ไงใช่ไหมคะ
come you I look you TV you know TV รัสเซีย
ว้าว
เขาพูดว่าเขาเห็น
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ภูมิใจโอ้ thank you very much บางทีเขาในหนังสือเขาเอารูปในหนังสือมาเอาหนังสือมาจากบ้านเขาเลยมาเปิดเห็นรูปผมทั้งสามล้อทั้งคนนั่งอยู่เขาก็มา
อืม
ค่ะ
ให้เรา มา give for you yeah no the home me they come you everywhere everything everything I looking they come you magazine you everywhere บอกว่า
ค่ะ อืม
everything you number one superstar no no
โอ้โห
ซูเปอร์สตาร์
เขาพูดอย่างนี้
ซุปเปอร์สตาร์เลย
เลยนะครับ
เขาพูดอย่างนี้ไง
เออ
Me all this pain, I never thought I'd see your face ever again. I thought I finished what you started.
ซุปเปอร์สตาร์ข้าวสาร no
โอ้ โห
I know you
<chuckles>
กิน
no you know you me I don't know
<laughs>
everywhere my friend me looking looking everywhere two people you know I don't know I sorry คือว่าเพื่อนมันเยอะมากจำใครไม่ได้ก็ต้องขอโทษเขา
เอ อ ค่ะ ค่ะ ทีนี้มาพูดถึงรถคันนี้บ้างดีกว่านะคะ คุณลุงคะ
ครับ
ถ้าน้องคันนี้สีแดงเนี่ยเขาฟังคุณลุงรู้เรื่อง
ครับผม
คุณลุงอยากบอกอะไรกับเขา
จะบอกขอบพระคุณมาก
ครับ
ที่ว่าที่ให้ผมได้ นั่งทับ พาผมสถานที่ไปเคลื่อนที่ไปตรงนี้ตรงนั้นได้แบบสะดวกมากๆเลย
อืม
เป็น happy มากๆผมจะบอกว่าถ้าผมมีผู้ชีวิตชีวาและผู้ให้คำตอบผมว่าผมรักสุดจากดวงใจ
โอ้โห
รักเขามากรักสุดดวงใจถือว่าหาอะไรเปรียบเทียบไม่ได้แล้วอะไรก็ไปดีก็ว่าหวงแหนก็ว่าที่สิ่งผมชอบอ่ะที่หวงแหนเขามาก
รักสุดดวงใจ
ต้องดูแลรักษาบางคนนี่ปล่อยปละละเลยไม่ได้ดูแลรักษาหรือว่าชอบรถชอบลาบางคนชอบรถลาปล่อยเลยไป
ค่ะ
ไม่ต้องไปดูแลรักษา มันก็ไม่ได้รักเขาจริง
แต่คือดูก็รู้แล้วคุณลุงอ่ะรักสุดดวงใจมากเพราะว่ารถนี่แบบใหม่สะอาดสวยมาก
ใช่ ครับ ครับ
แล้วก็แต่งซะโอ้โห
นะ
ครับ
ประดับประดาเต็มไปหมด
แล้วก็คือมาผมรีวิวไฟให้ดู
ค่ะ
ครับ
มีไฟด้วยใช่ไหมคะคุณติดไฟด้วย
นี่ครับนี่ไงเป็นไฟเลย
เออนะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูกันทั้งคันเลยดีกว่าว่าคุณลุงได้ทำอะไรไปบ้างเนาะ
ครับ
ครับ มาดูรถคันนี้
มาดูดีกว่า
อย่างแรกเลย ใหญ่มากดอกไม้
เห็นเด่นชัดมากเลยอ่ะเดินมาแต่ไกลเห็นดอกไม้ก่อนเลย
จัด วาเลนไทน์ไง
อันนี้คุณลุงทำเองหรือเปล่า
โอ้ไม่แล้วครับไปซื้อเข้ามาครับ
ทำไ
เออ
มาทำ
มคุณลุงต้องเอาดอกไม้มาติดหน้ารถด้วย
อันนี้เนื่องในเทศกาล
โอ้นี่มันเทศกาลของวาเลนไทน์ไง
ค่ะ
อ๋
แฟนให้เหรอแฟนให้เหรอ
อ
ไม่ใช่หรอกครับเราไปซื้อเองไม่มีแฟนให้
เออซื้อเองซื้อให้ตัวเองสิ
เราอยู่คนเดียว ซื้อให้ตัวเองแล้วก็ประดับรถเราซื้อให้รถเนี่ยที่แฟนเราคนรักเราอยู่ที่เนี่ยนี่คือที่
เออ อ๋อนี่คือแฟนเรา เอ อ
คือว่าคู่รักคู่อะไรคู่ชีวิตผม
นี่คือคู่ชีวิตเลยวาเลนไทน์ปุ๊บซื้อดอกไม้ให้เลย
ครับ ซื้อดอกไม้ให้เทศกาลซื้อดอกไม้รอบครอบไปอีกอย่างจัดไปอีกรูปแบบหนึ่ง
เออ ค่ะ
อืม
แล้ววันคริสต์มาสก็อีกแบบหนึ่งก็มีต้น
อ๋อ
ครับ
จะตั้งโชว์
ตามคอนเซปต์ตามวันอะไรคุณลุงก็แต่งไป
แต่งไปตามแล้วจะมีต้นคริสต์มาส
อืม
อย่างนี้สีเดิมเลยหรือเปล่าสีแดงนี้
คริสต์มาสของฝรั่ง อะไรฮะ
สีเดิมเลยหรือเปล่าครับสีแดง
สี
โอ้ไม่สีเดิมครับมาทา มันก็เป็นสีก็ธรรมดาล้อแบบโล้นๆธรรมดาเป็นสีเป็นเหล็กเป็นอะไร
ครับ
อ๋อ
ธรรมดา
ก็เอามาพ่นสีแดงซะทั้งคันเลย
เอามาพ่นสีทั้งคัน
ตรงนี้คืออะไรครับลุงครับ
นี่คือเบรกครับ นี่
อ๋อ
อ๋อเบรกอยู่ตรงเท้า
ใช้เท้าเบรก
ใช้เท้าเบรก
ใช้เท้าเบรกจะเหยียบกดลงมา
อ๋อเพราะปกติมันจะอยู่ข้างบนนี้
มือไม่มีตรงมือไม่มีเหรอะคะ
ข้างบนไม่ได้ไม่ใช่จักรยานเพราะว่าล้อนี่น้ำหนักมันเทไปข้างหน้าครับ
อ๋
ครับ
ถ้าเกิดใส่เบรกหน้าหรือเบรกก้ามปูนมันจะฉีกแล้วเบรกกำปุ๊บมันจะฉีกปุ๊บผมเคยใช้แล้ว
อ อ๋อ
ไม่ได้ครับ
อ๋อ คือมันไม่พอ
ก็มีแค่เบรกหลังอันเดียว
ครับมันหนักไอ้นี่มันหนักกว่าจักรยานอ่ะมันไม่เหมือนกัน
น้ำหนักกว่าเดิม อันนี้คือไปเบรกล้อหลังทั้งสองล้ออย่างนั้น
อืม
ครับล้อหลังของล้อมันจะอยู่
ครับ
เออ
ล้อหน้ามัน
นี่อะไรที่คุณลุงบอกนะคะที่ไปเอามาใส่ใช่ไหมคะ
โซฟา
เป็นโซฟาเขาต่อ
โซฟา นี่เป็นโซฟาจริงๆเลยเหรอคะ
เป็นโซฟาเลยครับมันไม่ใช่โซฟานั่งไงเหมือนกับโซฟา
อันนี้คือสั่งทำหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
สั่งทำครับสั่งทำ
โอ้
แบบมาจะมีแบบ
แล้วข้างๆนี้ที่คุณลุงมาใส่
พวกนี้ทำเองหรือเปล่า
มาเชื่อมตั้งเสาขึ้นมานี่ให้เขาทำขึ้นมาครับให้เขาทำขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
ผมมีเวลาให้เขาให้เด็กเขาเชื่อมขึ้นมาแล้วก็ต่อโครงแล้วก็ดัดเขียนภาพให้เขาว่าดัดอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นแต่ละคัน
อ๋อคุณลุงวาดเองเลยเหรอคะ
คุณลุงได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับไอ้ตัวโครงพวกนี้
โอ้แรงบันดาลใจเพราะว่าผมตอนนี้ติดไฟโฆษณาไม่มีที่ติดที่แปะที่แขวนให้เขาอ่ะที่
อ๋อ
ครับ
เสียบให้เขา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมเลยคิดขึ้นมาเอาเหล็กนี้ดัดขึ้นมา
ค่ะ
ตกแต่งขึ้นมาหน่อย
เอาไว้แปะ
ไว้แปะก็ให้ผมแต่งขึ้นมาให้เป็นแบบดูลักษณะที่ดูติดไฟดูให้มันเข้าไม่ให้มันดูดีหน่อยไม่ต้องเอามาเอาเหล็กมาขวางอยู่จริงๆงังต้องเอาขึ้นมาต้องให้ดูเป็นสีหน่อยเป็นหลัก
เออ คือแปะแล้วให้สวยงามว่างั้นเถอะ
สวยงามแต่ละคันไม่เหมือนกัน
แล้วก็เห็นมีตรงนี้ด้วยที่ลุงบอกเป็นไฟ
ออกเป็นไฟหมดเลย ไฟ
หมดเลย มีสีเดียวหรือว่าหลายสี
มีหลายสีมีหลายสี
หลายสีเลยสลับกันไป
สลับกันไป
ทำไมคุณลุงต้องติดไฟแวบๆอย่างนี้ด้วย
ตรงนี้ก็ติดแล้วที่คืนบางครั้งไม่อยากไม่ติดเนี่ยเพราะว่า
เห็นชัดดีใช่ไหม
คือรถรามันในถนนออกถนนข้างๆเนี่ยรถใหญ่เขามาเขาเห็นแล้วเขาเห็นไฟเต็มเลยเขาเห็นเขาก็
ค่ะ เออนะ
แล้วมีไฟปั่นไฟเนี่ยไม่ได้ไฟอันตรายครับ
อ๋อ
อันตรายด้วย
ครับ
ก็เลยติดไฟซะเลยเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีธงชาติด้วย
ครับ อันนี้เห็นมองไปไกลๆก็เห็นแล้วเห็นไฟเต็มไปหมด
แต่ไกลเลยใช่ไหม
มันต้องดวงเดียวรถที่เห็นมีแค่2 ดวง3 ดวงนี่เห็นมันไม่รู้เป็นพันๆดวง
คือเห็นไฟแบบนี้มานี่คุณลุงมาแล้วแน่นอนเลย
ไฟมาแน่นอน
นะรู้เลยทีเดียวรอเลย
ครับ เพราะสวิตช์ผมขาดผมใช้ต่อหม้อแบบจะวางอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
เวลาใช้ไฟผมเอานี้ขึ้นมาแล้วก็ต่อ
อ๋อมีแบบอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม
บอกเปิดได้ด้วย
แบบ ถ้าเปิดได้พอปุ๊บเปิดไฟตกมืดมาก็เปิดไฟ
ว้าว
ไอ้ยะ
อย่างเงี้ย
ไฟไม่เป็นอย่างนี้โอ้ แล้วตรงนี้ล่ะครับผมเบาะนี่ได้เปลี่ยนหรือเปล่าหรือว่าเป็นเบาะเดิมๆเลย
ก็เบาะเดิมๆครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่
นะคะ
เห็นมันทำไมมันเอียงๆอย่างนี้ลุงเจ็บไหมครับ
ได้เปลี่ยน โอ้ไม่หรอกครับเพราะมันชินแล้วเพราะว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ไม่เกี่ยวกัน
อ๋อ
เพราะวันทีนี้เราปั่นอยู่ห่างระยะนี้อยู่แล้ว
ครับ
มันไม่ติดเปียกนี่ไม่ได้ไม่ใช่มันต้องห่างอยู่แล้วเราปั่นมันห่างอยู่แล้ว
อืม ค่ะ